หนึ่งเรื่องราว ของคุณลุงอายุ 78 ปี เป็นคนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา รักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งครับ เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวนาว 26 ไปตรวจสอบกับบ้านของคุณลุงคงภพ พัฒนพีระเดชอายุ 78 ปีแล้วครับ อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นร้านอาหารตามสั่งขายกาแฟสดที่ถนนอนันทจินดา ตัวคุณคงภพสะสมเงินเก่าไว้เป็นจำนวนมาก มีทั้งเงินเหรียญ มีทั้งธนบัตร เก็บสะสมสำหรับเงินและธนบัตรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงรัชกาลที่ 9 มีมากกว่า 1,000 เหรียญด้วยกัน ส่วน ต้องขออภัยครับ ถ้าเป็นเหรียญเก็บตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 9 ถ้าเป็นธนบัตรเริ่มเก็บตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 จนถึงปัจจุบัน มูลค่าก็แตกต่างกันออกไป ตัวคุณลุงคงภพเล่าว่าเป็นคนชอบสะสมอยู่แล้ว แล้วก็มี จุดประสงค์สำคัญก็คือธนบัตรเนี่ยมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทย เก็บมานานถึง 6 ทศวรรษ อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็ให้ลูกหลานได้ภูมิใจครับ
ใจเรารักเนาะรักของเก่าและชอบเก็บของเก่า ในบ้านผมมีแต่ของเก่าเยอะเลยหลายอย่าง เก็บพวกเหรียญ1 บาทเหรียญ สตังค์ครึ่งสตังค์ตังเหรียญแดงทองแดงอะไรต่ออะไรนี่มีหมด แล้วเหรียญรัชกาลที่5รัชกาลที่6นี่ก็มีพยายามสะสม ใจชอบของเก่าก็เลยสะสมมาเรื่อยๆเพราะส่วนมากก็จะต้องซื้อ <laughs> แต่สมัยก่อนมันซื้อไม่แพงเนาะถ้าเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นของแพงหมดแล้ว สมัยก่อนก็ซื้อไม่แพงแลกเปลี่ยนกันบ้าง อย่างคุณมี2 เหรียญ ผมก็มี2 เหรียญก็เอามา แลกสับกัน
คุณ
ลุงบอกนะครับว่าทุกวันเนี่ยจะมีคนเข้ามาถามเพื่อติดต่อขอซื้อ โดยเฉพาะบรรดาคนที่สะสมของเก่า แต่ว่าคุณลุงบอกไม่ขายฮะต้องการจะเก็บเอาไว้นะครับ และถ้าเกิดอนาคตมีโอกาสก็จะเก็บเพิ่มเติมอีก เพราะว่านี่เป็นคุณค่าทางจิตใจ แล้วพิเศษครับเพราะว่าธนบัตรที่คุณลุงเก็บเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีตัวเลขที่มันเป็น run number ใช่ไหมฮะ คุณลุงจะเลือกเก็บที่มีเลข 9 ข้างหน้ากับเลข 9 ข้างหลัง และที่ใบพิเศษก็คือธนบัตรใบละ 1,000 บาทครับที่มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอยู่ในลายน้ำซึ่งมีรุ่นเดียวที่ทำออกมา ด้านหน้าของธนบัตรจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับถ่ายคู่กับพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นชนิด 1,000 บาทนะครับอันนี้คือเมื่อก่อนอาจจะเห็นกัน
ครับ
ค่อนข้างบ่อยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเลิกผลิตไปแล้วนะครับคนที่มีอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักสะสม
ครับนอกจากจะมีมูลค่าทางจิตใจแล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยครับ